เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับการตรวจสอบคุณภาพข้าวและสต็อกข้าวในโกดังค่ะพบวันนี้ทางคณะที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าโกดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์มีรอยบุ๋มระหว่างกระสอบข้าวซึ่งน่าจะเป็นช่องโหว่ของเหตุทุจริตที่เกิดขึ้นติดตามรายงานจากคุณหทัยรัตน์ พหลทัพค่ะ
คณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐในโครงการรับจำนำข้าวเปลือกตามการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าตรวจสอบโกดังกลางของห้างหุ้นส่วนจำกัดธนพืชผลจังหวัดนครสวรรค์ที่องค์การคลังสินค้าหรืออคส.เช่าเพื่อเก็บรักษาข้าวที่แปรสภาพข้าวเปลือกจากโรงสีในจังหวัดใกล้เคียงจำนวน3โกดัง พบว่า2โกดังกระสอบข้าวล้มทำให้ไม่สามารถตรวจนับได้หัวหน้าคณะอนุกรรมการจึงต้องทำหนังสือถึงผู้ดูแลให้ส่งทีมงานมาเรียงกระสอบข้าวให้อยู่ในสภาพเดิมภายใน5วัน ก่อนจะเข้าตรวจนับอีกครั้งซึ่งส่วนใหญ่เป็นปลายข้าวหรือข้าวท่อนที่อาจเป็นสาเหตุทำให้กระสอบข้าวล้ม
ทั้งนี้เนื่องจากข้าวล้ม ค่อนข้างจำนวนเยอะในระหว่างกองจึงไม่สามารถเข้าไปตรวจปริมาณได้ เพราะฉะนั้นคณะทำงานก็ได้แจ้งให้เจ้าของบริษัทและโกดังและผู้เกี่ยวข้องได้ทราบและพร้อมกับทำหนังสือนะครับแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดโดยที่มีกรมการค้าภายในเป็นเลขาเกี่ยวกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหา ผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดเพื่อที่จะให้บริษัทหรือผู้เกี่ยวข้องจัดเลี้ยงข้าวใหม่
คณะอนุกรรมการยังเข้าตรวจสอบโกดังข้าวอีกหลังที่เก็บข้าวนาปรังหรือปลายข้าวชนิด A1 ปี 2555 ซึ่งตามสัญญาเก็บรักษาข้าวจำนวน 74,880 กระสอบน้ำหนักกว่า 7,400,000 กิโลกรัม เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่าด้านบนของกองข้าวทั้ง4กองมีช่องว่างอยู่ ซึ่งเกรงว่าอาจจะมีข้าวหาย เจ้าหน้าที่จึงให้คนงานเรียงกระสอบข้าวเสียใหม่ ก่อนจะดำเนินการตรวจนับ ระหว่างการตรวจสอบข้าวของคณะกรรมการตรวจสอบข้าวที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเจ้าหน้าที่พบว่ามีรอยบุ๋มลงไปภายในโกดังที่จังหวัดนครสวรรค์ดังนั้นเพื่อการตรวจสอบที่ถูกต้องเจ้าหน้าที่จึงสั่งการให้คนงานเรียงลำดับข้าวเสียใหม่นะคะเพื่อที่จะตรวจว่าข้าวที่บุ๋มลงไปนั้นหายไปจริงหรือไม่ค่ะ เมื่อเรียงกระสอบข้าวภายในโกดังทั้ง4กองคณะทำงานพบว่าช่องว่างหรือรอยบุ๋มที่เกิดขึ้นระหว่างกองข้าวไม่ได้มีสาเหตุจากข้าวหายแต่มีสาเหตุมาจากการเคลื่อนย้ายกระสอบข้าวเพื่อให้เป็นไปตามสภาพของโกดัง เมื่อตรวจนับแล้วก็พบว่ามีจำนวนข้าวตามใบหนังสือสัญญาที่อคส.ทำไว้กับบริษัทเอกชนรายนี้ เจ้าหน้าที่จึงทำการฉ่ำข้าวเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบคุณภาพข้าวตามกระบวนการ
จึงจะทำให้เห็นว่าข้าวจะมีลักษณะเป็นหลุม แต่การเป็นหลุมนั้นเป็นลักษณะลอนลาด ไม่ได้เป็นหลุมลึกยาวหรือเป็นลักษณะที่เจาะข้าวหรืออย่างไร แต่ทั้งนี้เราให้เขากลับเข้ามาเรียงใหม่ให้เหมือนเดิมอยู่สภาพเดิม ถ้าสามารถเรียงสภาพเดิมได้ไม่แบ่งก็แสดงว่าข้าวยังครบ อันนี้เราก็ได้ดำเนินการในลักษณะหนึ่งนี้เพื่อให้เกิดตามระเบียบเท่านั้นเอง ยังไม่เป็นที่น่าสงสัยว่าข้าวหาย
ทาง surveyor เขาจะเป็นผู้ เรียกว่า คันของโรงสีไหน ข้าวผ่านแล้วก็จะเรียกช่างตรวจสอบคุณภาพ
ค่ะ ของเรานี่มีเก็บมากี่ปีแล้วคะ เก็บข้าวมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่โครงต้นๆเลยอะค่ะก็เก็บมาเรื่อย
การตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวในจังหวัดนครสวรรค์ได้แบ่งคณะทำงานออกเป็น 14 ชุด แต่ละชุดประกอบด้วย ตัวแทนจากองค์การคลังสินค้าหรืออคส.ตัวแทนที่อำเภอหรือจังหวัดมอบหมาย ตัวแทนจากเจ้าหน้าที่ทหาร และตัวแทนจากบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ตรวจสอบการเก็บข้าวหรือ surveyor โดยจะกระจายกำลังตรวจสอบข้าวใน 252 โกดัง ซึ่งจะต้องตรวจเสร็จภายใน 25 วัน นับจากวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นคณะทำงานตรวจพบความผิดปกติแล้วจากโกดัง 5 แห่ง โดยมีสาเหตุมาจากข้าวเสื่อมคุณภาพ และมีข้าวไม่ตรงตามบัญชี เจ้าหน้าที่ได้อายัดข้าวจาก 2 โกดัง รวมกว่า 200,000 กระสอบ พร้อมทั้งตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบความผิดปกติ หทัยรัตน์ พหุทัพ ThaiPBS รายงาน